เพื่อนๆครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวสาธิตการดักแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นรูใหญ่มากนี่ครับด้วงของเรา
โอเค
ดีไหมเนี่ยคันนี้เด้งก็ดีไหม
เดี๋ยวมันปรับได้
ดูก่อนมันปรับได้นะครับนี่ครับเป็นด้วงแบบสั้นเรานะครับ แล้วดูรูนะรูใหญ่มาก ตอนแรกมันอุดอยู่นะครับ ถ้ารูอุดอยู่เนี่ยจะเป็นรูที่มีตัวแน่นอนนะครับ แล้วก็เราก็แย่ออกนิดนึงเปิดทางนะครับ แล้วก็เคลียร์ปากหลุมหน่อย นะครับ จากนั้นเราก็ ดักเข้าไปให้มันพอดีรูนะครับ จริงๆเรามีขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่ากันครับ อันนี้เล็กเห็นไหมครับ
โอ้ย
อันนั้นใหญ่เด้งโชว์ไปทีนึงด้วยนะครับหน้ากล้อง แล้วก็กรณีถ้าดินมันแข็งดินมันนิ่มเกินไปยัดแล้วมันไม่แน่นเราต้องหาหินมาทับนะครับ ทับตรงท่อ PVC ด้านข้าง แต่อย่าให้ไปบังไอตัวลิ้นนะครับ เดี๋ยวมันไม่ทำงาน นะครับ เดี๋ยวก็ มาดูกันรูเนี้ยคือเป็นรูที่คาดหวังที่สุดในวันนี้เพราะมันรูใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมไม่ขอ เห็นไหมมันไม่ค่อยอยู่เดี๋ยวต้องปรับนิดนึงครับบางทีเราปรับได้หมดครับ น่าจะดึงลงรูดตะเกียบลงหน่อย โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงผมไปหาหินก่อน ไม่เอาดีกว่าไหนๆไหนๆละให้ดูเลยไปให้ดูยาวๆไปเลยว่าเราปรับยังไงอะไรยังไง มันขยับได้หมดนะครับ อยู่ที่วิธีการ การทำงานของมัน ใครอยากดูแบบละเอียดนะเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปในเห็นไหมโชว์เลย ดีดโชว์
เช็คกันว่า
ปักนี่
มันไม่หลุด
เห็นไหมมันต้องเช็คด้วยนะครับ ไม่ให้หลุด ห้ามหลุด เดี๋ยวผมจะทำ
เวลาเราปรับใหม่
คลิปไอสาธิตการทำด้วงนะครับ ดักแย้ ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีขายครับ ในต๊อกแท็กอะครับ ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีขายเลย นี่เดี๋ยวผมไปเนี่ยเดี๋ยวผมเกือบอยู่แล้ว
เป็นเหี้ยอะไรวะ
เต็มกล้องเลยครับ
มือไปโดนนี่แหละ
เป็นฮาเลีย เดี๋ยวผมไปหาหินก่อนแล้วกัน โอเคนะครับ ประมาณนี้เนี่ยครับ ดักเข้าไป อ๋อ มันติดไอ้นี่ด้วย เราไม่ได้ตัดไอ้ยางออก โอเคครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่อยู่แล้วนะครับ
อยู่ละ
ประมาณนี้ ถ้าน้องออกมาก็เรียบร้อย